กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกคนเนาะ วันนี้มาพบมาพ้ออีกแล้วกับช่องบ่าวใบ้บ้านนา มื้อนี้ได้เป็ดพี่น้อง เฮาสิมาลวกเป็ดลาบ น้ำเฮาต้มพดจกๆๆๆเลยนี่อ้าโต้ นี่เฮาไปซื้อมาเป็นโตสดๆเลยพี่น้องเฮาก็มาคั่วแล้ว ตอนคั่วบ่เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ เฮาแยกเนื้อแยก กระดูกเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยว ไปลวกกันเลยเนาะพี่น้อง บ่ได้รอนานอีก มาบาดนี้พี่น้อง หม้อพดได้ที่เลยเนาะนี่ เอาสิเอาตับนี่ ตับหัวใจ ลงน้ำร้อนลวกแล้วเราสิมาเนื้อมาซอยเนาะ เราแยกออกแล้วเรียบร้อย นี่สิเป็นหนังมันหนังเราก็แยกออก นี่สิเป็นเนื้อพี่น้องนี่ ส่วนเอิก เราแหลกออกมาเนาะลงไปลวก เรียบร้อย ปาดโต้นี่ ตอนใหญ่ๆเนาะ เป็นเนื้อหนังคอมันพี่น้องนี่ มาพี่น้องแซ่บๆอีกแล้วมื้อนี้ ลาบเป็ดเป็นโตโลดเนาะพี่น้อง ลงหม้อพดจอกๆ นี่ซื้อมาเพิ่นเฮ็ดให้คักแน่พี่น้องนี่เป็นเลือด เลือดเพิ่นก็แยกให้เรียบร้อย ก้น กระดวด สิเป็นไต โตเป็นซี่โครงเนาะพี่น้องเฮายังบ่ได้แซะเลย หัวทาบี้พี่น้องเอ้ย คักปานหยังบาดนี้ เดี๋ยวเฮารอเนื้อ สุกก่อนเนาะพี่น้องเฮาลวก แล้วเดี๋ยวเฮาสิไปซอย นี่โอเคเนาะพี่น้องนี่หลังจากเฮาลวกแล้วนี่ หอยเดี๋ยวเฮาสิเอาไปซอยเนาะพี่น้อง ไว้ซอยแล้วเฮาสิต้มข้างกระดูกมันไว้ก่อนเนาะพี่น้องนี่กระดูก นี่เขาลงหม้อ นี่พี่หมูจัดการพี่น้อง บ่ทันใจเลยขีบ ใส่มือไปเลยบาด
ได้ทีละตอนเลย
คักรถเนาะพี่น้อง โตตีนเฮา ขานี่เฮาสิเอาไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันหม้อน้อย น้ำก็นั่นแหละเดี๋ยวเฮาสิเอาน้ำมาเติมอีกเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง บัดนี้หลังจากมันเย็นแล้วเนาะ เฮาก็สิมาซอยผัก เฮาก็มาเป็นกระซามเลยพี่น้อง เป็นสวน เจ้ามีหลายอย่าง ก้อยใส่ข้าวคั่วหอมๆเนาะพี่น้อง ซอยให้พี่โมจัดการให้พี่น้อง ซอยตอนน้อยๆนี่เด้อ จัดการให้ว่าซั่น บัดครัวแล้วบ่ไว้ครัวคนเดียวพี่น้อง บ่มีผู้จ่ายถ่ายกล้องให้
<laughs>
เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ เพราะว่าพี่โมเพิ่นหากะมาแต่งาน มีแต่โทรมาบอกว่าให้ซื้อเป็ดมาคั่วถ่าโลดว่าซั่นพี่น้อง
คิดอยากกินลาบเป็ดพี่น้องเอ้ย
คิดอยากลาบเป็ด คันภาษาลาวเฮาก็ว่าลาบเป็ดเนาะ ถ้าอยู่ไทยจะเอิ้นหยัง
ชื่อลาบเป็ดเกิน
ลาบคือกันบ่ เนาะ ซอยอีก
ซอยบ่ ไม่ก็จะ
เออ จะซอยแบบนี้แล้วเจ้าก็หั่นๆๆๆอีกรอบหนึ่งมันยังน้อย
โอ้โห มันชื่ออะไรมัน
แบบก้อยๆแล้วนะ เฮาเฮ็ด ใส่มะกอกหอมๆเนาะพี่น้อง
ซื้อข้าวคั่วไปถ่าแต่เมื่อวาน
ซื้อข้าวคั่วมาจัดการไว้แต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย การโลดเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกล มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเนาะ ลาบเป็ดนี่มันแซ่บอยู่แล้วเด้เนาะพี่น้อง
มันแซ่บที่ลาบเป็ดนี่แหละ
ซื้อมาเป็นโตเลยพี่น้อง มันขาย
สดๆเลยนะ
สดๆจากคอก ลกขนให้เรียบร้อยอีก เผาให้พร้อมอีกพี่น้อง เดี๋ยวรอ เฮาขอเวลาไปซอยก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันสิรอนานเกิน นี่ โอเคเนาะพี่น้อง นี่หลังจากเฮาซอยแล้วนี่ มาโต เต็มจานบากใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิซอยผักกันต่อเนาะ มา ซอยผัก อันนี้เฮาสิเป็นไว้แกล้มจักหน่อยเนาะพี่น้อง <laughs> ผักคักเนาะ หอมบัว มืออาชีพเลยพี่น้องเอ้ย ซอยเนาะ ຜັກຫອມນ້ອຍເນາະ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫອມນ້ອຍ ຫອມຫອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາໂທ້ ບາດນີ້ຫອມສະລະແໜ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊິหั่ນໝາກຖົ່ວໃສ່ນຳ ແລ້ວກະລູກໂດດເນາະ. ອາໂທ້ເນາະ ລູກໂດດພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ ລູກໂດດ ພິກຂຽວໆ ເນາະ ເນາະ.
ຢ່າວ່າພິກ ຢ່າວ່າຜັກເດີ ມັນລົງກັນ.
ຕາມດ້ວຍໝາກຖົ່ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິໃສ່ລາບ ລາບເປັດ. ເຕັມຈານ ຈານຜ່ານເນາະພີ່ນ້ອງ ເປັດໂຕໜຶ່ງພໍດີ. ມາພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກເຮົາหั่ນຜັກຮຽບຮ້ອຍເນາະ ນີ້ເຮົາມາເບິ່ງຕົ້ມກັນ. ໂທ້ ພົດອົກໆ ພີ່ນ້ອງ ສຸກໄດ້ທີ່ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປ ດຽວເຮົາຊິໄດ້ປົງປິດແກັສເນາະ. ນີ້ ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກເຮົາເຮັດຕຽມຫຍັງຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເຮົາຊິມາກ້ອຍກັນເລີຍເນາະ ລາບກັນເລີຍບາດ. ເທລົງໝໍ້ພີ່ນ້ອງ. ໂທ້ ຫຼາຍລະບາດນີ້ ຈົນເຕັມໝໍ້ ກິນເບິດບໍ່ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂທ້ ເຕັມໝໍ້ບາກໃຫຍ່. ໃສ່ພິກເນາະພີ່ນ້ອງ ພິກປົ່ນ. ເອົາເຜັດບໍ່?
ບໍ່ເຜັດ ມີພິກຫຼອດ
ມີລູກໂດດນຳພ້ອມເນາະ.
ມີພິກ ມີລູກໂດດ.
ເຂົ້າຂົ້ວ
ໃໝ່ໆ ຫອມ
ໆ ຫອມໃໝ່ໆ ຮັກຊື້ມານີ້ນີ້ເນາະ. ໂຕ ໃສ່ໜ້ອຍຫອມໜ້ອຍ ໃສ່ຫຼາຍຫອມຫຼາຍ. ແປ້ງນົວ ຫຼືວ່າຜົງຊູລົດເນາະ.
ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍ
ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍ ແຊບຫຼາຍນີ້ເນາະ. ອຸ້ຍ ນີ້ເນາະ ນີ້ຂອງແຊບພີ່ນ້ອງ.
ແຊບ ປາແດກ
ປາແດກຫອມໆ. ໂທ້ ໃສ່ປາແດກຈັກໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໃສ່ຫຼາຍ ພໍໃຫ້ມັນຫອມກົມກ່ອມກັນແດ່ຈັກໜ້ອຍ.
ພໍໄດ້ມີກິນ.
ໃກ້ຊິເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ FC ເອົາມາຝາກ ກິ່ນມັນຫອມໂພດ. ໂທ້ ໂອ້ ດຽວເຮົາຄົນກັນໃຫ້ມັນເຂົ້າເນື້ອເຂົ້າໜັງກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນເປັນແນວໃດ ຕ້ອງຊີມເບິ່ງຊະກ່ອນ. ຄືອັນນັ້ນແທ້. ໂອ້ຍ ແຊບເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຫອມເຂົ້າຂົ້ວ ຊີມກ່ອນ.
ใส่น้ำปลาพี่น้องจักหน่อย เพราะมันนั่น เอาใส่หอม
หยิบหอมเด้อหยิบพริกเด้อ
หยิบเลยเนาะพี่น้องหอม หอมหน่อย นี่เป็นหอมบัว ลงไปเลยใส่เยอะๆใส่หลายๆโอ้ย ออกไทยออกลาวนำพี่น้อง นี่ เป็นพริกเนาะพี่น้องนี่พริกกับถั่ว เอ้ย ยกเคียงสลดเนาะพี่น้อง เอ้ย ทั้งโดดทั้งถั่วบาดนี้เอาเบิ้งพี่น้องจะขี้ลงอันใดเด้อ
สีเดียวกันนะครับ
เด้อ คนกันเข้าไปเนาะพี่น้องโคลนโคลนโคลนเข้าไป โคลนโคลน เด้อนี่ไหนพี่น้อง ชิมเบิ้ง ปีโมชิมเนาะพี่น้อง โอ้ยเนาะพี่น้องมาชิมไปชิมมาลืมใส่มะนาวพี่น้องเอ้ยคักปานยัง เอาใส่มะนาวก่อน <laughs> จะพอขาดยังขาดยังเนาะพี่น้อง จนให้อัน ใส่มะนาวลงไป บาดนี่คักปานยังพี่น้อง มาเดี๋ยวไป รอชมบาดกินกันเลยเนาะพี่น้อง ไป เลย โอเคพี่น้องบาดนี้มาตักกันเลยเนาะนี่ ปูน เทลงไปแล้วนะ เทลงโดด เด้อนี่พี่น้องบาดนี้ต้ม เด้อ
โอ้หัวนี่สบาย
ตักมาต้ม หัวโหลดพี่น้อง
ตับ
ตับใหญ่ ตักมา โทษเนาะพี่น้อง ผู้อายหวนหวน ปาตะก้อยก็เต็มชาม เต็มจานเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยวเฮาสิ คลิปนี้เฮาก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะพี่น้อง ขอขอบใจ